ช่างภาพโอเคไหม ยิ้มครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับโอเคครับลำดับถัดไปนะครับขอเชิญผู้แทนประเทศไทยนะครับ และนักเรียนที่ผ่านการอบรมคัดเลือกวิชาฟิสิกส์นะครับและขอกราบเรียนเชิญอาจารย์รามติวารีนะครับผู้อำนวยการสาขาฟิสิกส์นะครับแล้วก็ ดร.กวินเชื่อมกลางด้วยนะครับผู้แทนของสาขาฟิสิกส์นะครับขึ้นถ่ายรูปร่วมกันฮะ อาจารย์สุธิดาด้วยครับเชิญครับ นี่ต้องเชิญเป็นอย่างเป็นทางการใช่ไหม โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับลำดับถัดไปนะครับขอเชิญเฉพาะผู้แทนประเทศไทยนะครับทั้ง5สาขาวิชานะครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ฟิสิกส์จะได้เปรียบหน่อยนะฟิสิกส์ไม่ต้องเดินไกลนะ ครับ แล้วก็เรียนเชิญผอ.สาขาด้วยนะครับแล้วก็ตัวแทนของผู้อำนวยการสาขานะครับทุกสาขาเลยนะครับเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นเกียรติถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ รบกวนเรียนเชิญอาจารย์ชมัยพรด้วยนะครับ อีกภาพหนึ่งครับอาจารย์ แล้วก็ ขอกราบเรียนเชิญวิทยากรนะครับในแต่ละค่ายด้วยนะครับทั้งชีว วิทยานะครับทั้งเคมีทั้งฟิสิกส์นะครับทั้งคณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์นะครับ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์วิทยากรทุกท่านนะครับขึ้นถ่ายรูปเพื่อเป็นเกียรติให้กับน้องๆด้วยนะครับ สบายไหม ฮะ นี่พี่นุ้ยขึ้นไปแทนแล้ว ล้ำอ่ะ ครับ โอเคนะฮะ ยิ้มครับ มองกล้องครับมองกล้อง เรียบร้อยไหมครับโอเคนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านลงจากเวทีครับ ระหว่างนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์เดี๋ยวผู้แทนนะครับหลังจากออกจากห้องนี้นะครับรบกวนผู้แทนของทุกสาขาวิชาเดี๋ยวไปเจอกันตรงที่ป้ายแสดงความยินดีนะครับเราจะถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้แทนของแต่ละสาขาวิชานะครับ และในโอกาสนี้นะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับที่มาณที่นี้นะครับขอขอบพระคุณขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับในลำดับถัดไปนะครับก็จะขอเชิญทุกท่านนะครับรับประทานอาหารนะครับซึ่งเป็นแบบค็อกเทลนะฮะซึ่งอยู่ทางด้านหลังของทุกท่านแล้วนะครับ